สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนวิธีการขยายพันธุ์ไม้อวบน้ำนะคะ ซึ่งเราจะมาสอนสองวิธีนะคะ ได้แก่การเด็ดใบนะคะ เด็ดใบนะคะ เราจะเด็ดเอ่อเลือกใบที่ไม่แก่มากแล้วก็ไม่อ่อนมากนะคะ เราจะเด็ดโดยการดึงขึ้นนะคะ แล้วก็ระวังนะคะ ใบจะช้ำนะคะ เมื่อเราทำการเด็ดใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ดินนะคะ เป็นดินของอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะ เป็นดินสูตรพิเศษนะคะ ราคาเพียงแค่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ดินของเรานะคะจะทำการผสม ปุ๋ยออสโมโคสไว้แล้วนะคะ เมื่อทำการใส่ดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเกลี่ยดินให้หน้าเสมอกันนะคะ เราก็จะมาวางใบเลยนะคะ ใบนะคะ เราก็จะทำการเด็ดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะวางทางด้านนี้ขึ้นนะคะ โดยสังเกตจากลักษณะใบนะคะ เราจะทำวางใบทางด้านนี้ขึ้นนะคะ นี่นะคะ วางเลย เราจะวางเฉียงนิดนึงนะคะ ลักษณะการงอกนะคะ บางใบนะคะ อาจจะมีรากงอกก่อนนะคะ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นวิธีที่สองนะคะ จะขยายพันธุ์โดยการ ตัดชำนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเห็นว่า กุหลาบหินของเรานะคะ จะแตกยอดออกมาหลายยอดใช่ไหมคะ เราก็สามารถตัด บางยอดนะคะ ออกมาชำได้เลยนะคะ ดินของเรานะคะ ก็จะเป็นดินของอุทยานหลวงราชพฤกษ์เหมือนเดิมเลยค่ะ จะใช้คัตเตอร์นะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ หรือว่าใครไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ สามารถใช้ไฟแช็กในการฆ่าเชื้อได้ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำการตัด ยอดได้เลยค่ะ เราจะตัดชิดๆหน่อยนะคะ เมื่อเราตัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะสังเกตได้ว่ามันจะมีรอยช้ำนะคะ เราก็มาทำการตัดออกอีกนิดนึงนะคะ เราตัดให้ขาดชึบเดียวแบบนี้เลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ